เฮ้ยเป็นเจ้าของได้ไอ้เหี้ยหมัดแรมพีดสายฟ้าเล่าร้อน อย่างนี้พี่ต้องจัดแล้วไหมอะคนดูกี่เพชรวะเนี่ย อู้แพงจัง เหี้ยช่วงนี้คนดูก็ไม่ค่อยมาดูคลิปพี่ไม่มีตังค์จัดหรอก ก็ถ้าใครอยากให้พี่จัดหมัดเมื่อกี้มานะครับกดไลค์กดติดตามแล้วพี่จะจัดกดยังกดยังกดแล้วใช่ไหม3 2 1นี่ครับพี่ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันหมัดของพี่นะครับก็คือแบบเยอะมากครบทุกอันน่ะวันนี้นะครับพี่จะเอาหมัด2สีเนี่ยหมัดสายฟ้านี่นะครับผมไป 1-1 โดยเล่นหมัดทั้งเกมจะเป็นยังไงไปดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฝากคนดูไปติดตามช่องน้องชายพี่ด้วยนะครับชื่อช่องว่าเวฟยืนหนึ่งนะครับมันคือน้องชายพี่
อ๋อไม่ใช่ ชื่อช่องว่าลูก้าครับ
เอาเหรอเป็นชื่อ ใช่ครับที่ช่องว่าลูก้านะครับน้องชายพี่ก็จะได้100,000 sub ไปๆก็จะได้ถือแบบโล่ YouTube อะไรเงี้ยนะคนดู
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปติดตามกันซะใครที่มาดูไม่ติดตามไปติดตาม
อืมก็แบบคือ
เค
โนหนึ่งอะ
อันนี้ก็เป็นการแบบห้องแบบ
กระจิ้ง
4v4 แบบเอามันนะคนดูจะเล่นยังไงก็ได้ว่าแต่ชนะแค่นั้นแหละ
จัดอุ้ยโอ้โหลืมซื้อไอวอลไม่เป็นไรครับคนตึงเขาไม่ต้องใช้ไอวอลกันครับโทษที
มา
มาครับมา
เอากลางแบบเลยกลางแบบเลยดีกว่ากลางแบบในโรงงานเลยมา เนี่ย
ก็มาดิ
เห็นไหมเห็นไหมวอลปะเนี่ยมา
เห็นละเห็นละมาดิ
ไปครับ เจอ
อุ้ยอ๋อกระแดะอ๋อกระแดะกระแดะใช้หมัดอ๋อ ตายไปดิสภาพกระแดะใช้หมัดมันตึงอ่ะมันตึงอ่ะมันตึงอ่ะ เอ้า1-0แล้วนะคุณครับ
ได้นะน้องเองท้าทายปฏิหารพี่เหรอวะไม่ไง พี่มาทำ challenge แค่หมัดก็เหลือๆครับดูนะเอฟเฟกต์ต่อยหมัดสลับสีด้วยอ่ะเท่เกิน
โอ้ถ้าคุณหมัดชนะผมได้ผมก็ควรแบบลบเกมทิ้งซะนะจริงๆแบบ เออ
อ่ะรอดูแค่นั้น
ถ้าปืนแพ้หมัดมันก็เกินไปไหมอ่ะ
ก็รอดูครับแค่นั้นมันอยู่ที่ฝีมือคนเล่นนะครับเมาส์ Logitech
ก็มาดิ มาดิกลาง map ดิมาดิ
ไม่ใช่สปอนเซอร์พี่นะ
โอ้ยมาดิคุณออกมาดิ
มากลาง
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนอ่ะคุณออกมาสิครับผมอยู่กลาง
map กลาง map
map แล้วเนี่ยยิงพี่เลือกอยู่เนี่ย
พี่ก็กลาง map น้องมา
อ๋ออยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
อุ้ยเอ้า
มา
มาดิ อุ้ยไปไหนแล้ววะ มาดิ มาดิ
ทางนี้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย พันแน่มาดิครับไหวหรือเปล่านั่นน่ะ
เอายัง
ไม่เลยครับเมื่อกี้ขอเปิดสคริปต์ก่อนแล้วกันนะพอดีแบบ เอ้ยขอปิดสคริปต์ก่อนแล้วกันนะพอดีแบบมันคมเกินไง
เอาเก่งจะหนีนี่ว่าเฮ้ย อย่าหนีไปไกลน้องอย่าหนีไปไกลอย่าหนีไปไกล
เอ้ยเอ้ย มาดิครับเอ้ยขอพันยาก่อนได้ไหม
ได้
เอ้า อุ้ยเกินเขาจะพันยาคุณไม่วิ่งไม่ใส่หมัดใส่หัวทำไมครับฮะ
1-1พี่อะหมัดล้วนๆครับใช้ได้แต่หมัดนะพี่อะไม่อยากจะเว้าเยอะว่ะ
โอ้ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงขอร้อง
อย่ามาเจาะแจให้มันมากไปได้ไหมฮะลูก้า
จอแจอะไรครับผมโจ๊ะโจ๊ะแล้วช่องเนี้ย
ไปติดตามช่องน้องพี่ได้นะครับผมชื่อช่องว่าอะไรนะ
อืม ลูก้าครับทุกคนต้องมาติดตามนะครับผมอยากถือโล่แสนนะครับทุกคน <laughs> โล่แสนไปแอคสาวเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมหาช่องลูก้าไม่เจออ่ะ
เจอครับเจอเจอ
อ๋อนี่ครับช่องนี้นะครับคนดูนี่ไปติดตาม ขนาดพี่ยังไม่ได้กดติดตามให้เลย
โหเกินอุตส่าห์เป็นพี่น้องกันนะครับคนดูยังไม่ติดตามกันนะดูดิโอ้ใจร้ายเกินมาดิขึ้นเลยขึ้นเลยครับช็อตนี้ขึ้นเลยมาดิ
ดันมาดันมาดันมา ให้ดันครับมีปืนไอ้เหี้ย
มาดิลูก้ามันโนหนึ่งครับ
ปืนระเบิดด้วยว่ะมา มีปืน
อุ้ยอืม เอ้า ขนาดแบบยิงมั่วๆยังโดนหัวอะเฮ้ย
มันเกินไปไหม
อุ้ยคมเกินไปไหมอ่ะ
พี่ไม่ซื้อด้วยเกมหน้าพี่ต่อให้เลยพี่ขอท้าทายบัลลังก์ไอ้ลูก้าเลยครับ drop ปืนทิ้ง
โอ้
drop ยาทิ้งด้วยอ่ะ
สภาพปืน สภาพปืนยังยิงไม่โดนครับหมัดจะโดนอะไรครับคุณเออ สภาพคุณอ่ะน่าจะลบเกมทิ้งไม่ต้องเล่นดีกว่านะมาดิ เจอแล้วในบ้าน
ก
ยิงปืนระเบิดไป
็ได้ไปแล้ว1แต้มครับจากการใช้มาสพีอ่ะนะมาไอ้วงไอ้วอลไม่ต้องครับเกมนี้ มาดิ อย่ามาทำทรงแบบโอ้อย่ามาทำทรงอุ๊ยอย่ามาทำทรงเล่นปืนระเบิดได้ปะ
อุ้ย
มาปืนระเบิดมาทำอัดเกมเนี้ย
อุ้ยโอ้ เมื่อกี้สะบัดไม่เข้าหัวอะ
เทียบ นี่ปืนระเบิดมาท้าหมัดหรอกระจอก
ไม่ครับเพิ่งสองสองครับเพิ่งสองสองครับคืออันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมมาประมาณ1 เดือนนะครับทุกคนคือแบบ มันแบบยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ
อย่าโกหกอย่าโกหก FC เลย FC เขารู้ครับพี่เนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire จริงๆ
ผมไม่ได้เล่นเหมือนกัน
ขนาด กลับมาเล่นอ่ะใช้แค่หมัดยังไหวอ่ะ ทุกคนสังเกตตัวพี่ดูครับไอ้เหี้ยลูกธนูปักขาไหม อ๋อเกมบั๊ก
มันก็เป็นอย่างนั้น <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับโอ้ถ้ายิงอ่ะ
อ๋อมันรีเกมมันจะเป็นยังไงครับคุณ เอามาดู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 ใกล้ๆ
เอ้า ไหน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 
เอา
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอา
อยู่ไหน
วิ่งตามต้นไม้แล้วรีเลยเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กลางแมป มาดู
อยู่ไหนอ่ะลูกธนู
นี่ขาขวาขาขวา
ไหนวะ อ้าวโอ้
อ๋อมันหายพอดีแต่ว่ามันอันนั้นจริงๆครับคนดู
โอ้เป็นโคตรเหลี่ยมอ่ะ
มันหายแล้วมันเรียบอะไร
เออได้ถ้าอย่างนี้ขึ้นเลยครับบอกเลยปืน100 นัดครับบอกแค่นั้นแหละเจอผมแน่ โชคชะตานี้ผมเป็นคนกำหนดเองแหละครับว่าคุณจะต้องตายผม
ทุกคนจำไว้นะครับว่าสักวันหนึ่ง ป้ายนี้อ่ะจะต้องมีช่องแป๋มวัดดวงไปขึ้นบนป้ายนี้นะครับจำไว้นะสักวันหนึ่งิ
เฮ้ย เก นเกิน
ช่องพี่จะต้องไปอยู่บนป้ายนี้ให้ได้ครับ
ป้ายไหนวะ
มาดิ
มาดิมาดิเก็บนั่นน่ะเกือบตุย
ไม่เคยครับไม่เคย
อุ้ยปืนผม เอ้าปืนผมทำไมวิ่งโคตรช้า
เป้าเป้ามา ไล่ได้มาทำหมัดเปล่าไอ้ไก่เอ้ย
โอ้โห ปืนผมมันทำไมวิ่งช้าจังอ่ะ
เกมนี้เรานัดเจอกันเลยไหม
มาคุณก็มาครับคุณก็มาครับ
ได้เกมนี้เพื่อความสูสีเพื่อความแฟร์ความมันนะคุณดู
คุณลองวิ่งดูดิครับมันวิ่งโคตรช้าเมื่อกี้ถ้าไม่วิ่งช้าผมยิงหัวแล้วเมื่อกี้คุณฟุกครับเมื่อกี้
อย่าจ้อแจ๊ะอย่าจ้อแจ๊ะ
อย่าดงเด้งมาดิ
<laughs> คืออะไรวะ มา
เร็วๆโอ้โหวิ่งโคตรช้าคุณกดตัว E ได้นะคุณกดตัว E ได้นะ
กดตัวอีช่วยอะไร
ช่วยกดอะไรก็ได้กดอะไรอะไร
เออวะเออวะเออวะ โอ้ยอยากเก่งจะหลบหลังกล่องนี่วะ
มาก็มาดีครับ
มาดิ มาดิแลมโบ้มาดิ
เร็วๆอุ้ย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 เลือดเหลือ10อ้าวตกอย่างนี้ตุย ตุย
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือเท่าไหร่ดี
17ครับมาดีผมฆ่าได้มันเพิ่ม7
พอดีกว่าว่ะต่อไปที่พี่เอาหมัดก็พอละเจอลูก้าไม่จำเป็นต้องซื้อปืนแล้วคนดู
อุ้ยปืนเดิมนี่แหละวะปืนนี้โกงอยู่นะทุกคนแรงมากอย่าโอเอะสโมะอะอะโมโกโกโมโก
อย่าจีจ้า อย่าจีจ้า อย่าจีจ้าอย่าจีจ้าเฮ้ย ไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
โอ้โห
มา
มันวิ่งไม่ออกอ่ะมันหนักปืน
ร้อยนัดปะทะหมัดเปล่าอะครับมาดิ กล้าหมัดแรกหมัดไหมแค่นั้นแหละเกมเนี้ยกล้าหมัดแรกหมัดไหม
ได้เดี๋ยวผมทิ้งปืนก่อนละกัน
ของพี่อะหมัดไฟฟ้าพี่อะหมัดแบบโอ้โห
ผมก็มาสายฟ้าเหมือนกันครับผมก็มาสายฟ้าเหมือนกันครับ
อะ หมัดสองสี่อะคนดูที่เราอะต่อยฟังก่อนของพี่อะ
หมัด
หมัดขวาพญาเพลิงหมัดซ้ายพญาอัศนีทอ ตีนซ้ายเห็นไหมเนี่ยตีนซ้าย สัก สักไอ้นั่นอะเมดูซ่า ตีนขวาสักราชสีห์
เมรูอะไรครับเมรูอะไรเมรูอะไร
เมดูซ่า
โอ้โหเหลี่ยมเกินใช้ปืนไหนบอกว่าจะใช้หมัดครับโอ้ถ้าคุณหมัดชนะผมได้ผมก็ควรแบบลบเกมทิ้งซะนะจริงๆแบบ
ยิงไร
อุ้ยอุ้ย
ฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ยอุ้ย เชี่ย อ๋อเต้นท่าอะไรอ่ะโอ้เกิน เยี่ยหมัดแพ้ปืนเอ้ยปืนแพ้หมัด
ปืนแพ้หมัดปืนแพ้หมัดปืนแพ้หมัดนี่แหละครับครั้งแรกของฟรีไฟวงการไฮไลท์